เปิดใจแอนโทนี่ทำไมปฏิเสธเสือใต้เลือกเบติสเพราะคำพูดและความรักเรื่องราวการย้ายทีมของแอนโทนี่ปีกชาวบราซิลจาก Manchester United ไปร่วมทัพเรอัลเบติสในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะอาจไม่ใช่เรื่องที่เรียกเสียงฮือฮาเท่ากับดีลใหญ่ๆทั่วไปแต่เบื้องหลังการตัดสินใจของเขากลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งกว่าเมื่อเร็วนี้แอนโทนี่ได้ให้สัมภาษณ์กับ Radio Cope สถานีวิทยุชื่อดังของสเปนและได้เปิดเผยข้อมูลที่ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจโดยเขาเล่าว่าได้รับการติดต่อจากยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์น มิวนิกซึ่งยื่นข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งผมเคารพคำพูดของตัวเองแอนโทนีกล่าวว่าผมได้คุยกับบาเยิร์น มิวนิคแล้วผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาเสนอค่าเหนื่อยให้ผมปีละ7 ล้านยูโรหรือเปล่าแต่ผมรับปากกับทางเรอัลเบติสไปแล้วและดีลมันเดินหน้าไปแล้ว 95% ผมเคารพคำพูดของตัวเองคำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลักการที่แข็งแกร่งของนักเตะรายนี้ที่ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และคำมั่นสัญญาเหนือกว่าผลประโยชน์ทางการเงินที่อาจได้รับจากสโมสรที่ใหญ่กว่าและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าอย่างบาเยิร์น มิวนิค ซึ่งข้อเสนอที่เขาได้รับนั้นยังถูกรายงานจากสื่อหลายสำนักว่าอาจเป็นการเพิ่มค่าเหนื่อยถึงเท่าตัวเลยทีเดียวความรู้สึกที่มาพร้อมกับบ้านหลังใหม่แต่การตัดสินใจของแอนโทนี่ไม่ได้มาจากเรื่องของคำพูดเพียงอย่างเดียวเขายังได้พูดถึงความรู้สึกส่วนตัวที่ทำให้เขามั่นใจกับการเลือกเบติสผมรู้สึกสบายใจกับการตัดสินใจครั้งนี้เพราะผมแฮปปี้มากๆกับที่นี่มีมากกว่า5ทีมที่ติดต่อมาหาผมแต่วันนี้จะเป็นวันสำคัญในชีวิตผมมันเต็มไปด้วยความรู้สึกและผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเขายังเผยถึงความยากลำบากในชีวิตที่ผ่านมาที่อังกฤษครอบครัวของผมมีความสุขอย่างมากการต้องอยู่ห่างจากพวกเขาเป็นเรื่องยากลำบากและการต้องอยู่คนเดียวในโรงแรมนานกว่า40วันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเช่นกันภรรยาของผมรออยู่ที่เซบียาผมจึงบอกเธอว่าตัวเลือกแรกของผมคือเบติสบทสรุปที่อบอุ่นและเป็นไปตามหัวใจการย้ายทีมของแอนโทนีครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสโมสรแต่เป็นการกลับไปหาความสุขและแรงบันดาลใจที่เคยได้รับจากการมาเล่นให้เบติสในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลอย่างมาก ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากเมื่อเห็นความรักจากแฟนบอลของเบติสผมลงจากรถไม่ได้ก็เลยรีบวิ่งออกมามันเป็นปาร์ตี้ที่สนุกมากๆเรื่องราวของแอนโทนีจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าในโลกของฟุตบอลอาชีพที่เต็มไปด้วยเม็ดเงินมหาศาลยังมีนักเตะที่เลือกเดินตามเสียงของหัวใจและความรู้สึกไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในสัญญาเท่านั้น